สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ช่องชินโจมันตะคอนนะครับ คลิปนี้ก็ มาฟังทหารนะ หลายคลิปแล้ว
ขออะไรเนี่ย
เอากระป๋องไว้บน
เอาดูเอาเอายัง
ครับ ร้องเพี้ยนนิดนึงนะครับ
เพลงอะไรก็ได้เอาร้องให้แม่ร้องไห้ก่อนปะ เพลงเอาพระคุณพระคุณของแม่ด้วย ป่ะร้องให้แม่ร้องไห้ก่อนป่ะ
แม่ นี้มีบุญ
เออ
คุณอัน
มันชื่อเพลงค่าน้ำนมใช่ไหมครับ
เออค่าน้ำนมป่ะ
ค่า
เอาร้องให้แม่ร้องไห้ก่อน
ค่าน้ำนม
อ่า เดี๋ยวลูกชายจะร้องให้คุณแม่ฟังนะครับเดี๋ยวก็จะดูนางให้คุณแม่เป็นเอ่อนางเอก เอ็ม วี แล้วก็จะเห็นคุณแม่ร้องไห้นะครับเดี๋ยวนี้คุณลูกชายครับเป็นนักดนตรี อ่าของ ดุริยางค์ทหารบก
ยางทหารบก
ครับ นี่ครับเดี๋ยวคุณแม่ก็จะเป็นนางเอกครับ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่
เสียงขอเสียงหน่อยเพิ่มเสียง
หลวง
เอาเนื้อเพลงมาเดี๋ยวผมร้อง
เพิ่มเลยอ่า
เดี๋ยวให้สุรินร้องเดี๋ยวไอ้สุรินเล่นเดี๋ยวเอาเอามาเนื้อเพลงมา
อืม อ่าเนี่ย
ไม่แม่นไม่ค่อยแม่นนานแล้วไม่ได้ร้องเปิด
อ่า โอเค เดี๋ยวคุณแม่ก็จะร้องลูกก็จะเล่นนะโอเค
มันต้องเปิดยังไง
โอ้ย
เนื้อร้องพระคุณของแม่ครับพิมพ์คำว่าเนื้อร้องไป
ยูทูบคุณอยู่ไหน
นี้มีบุญคุณอัน
YouTube เลย้
โอ ยจะไปทำอะไรกิน
ไม่เคยเล่นไง
หลวง
ก็เปิดคำว่าเนื้อร้อง
ที่เฝ้าห่วงลูกแต่
มันก็ออกแล้ว
เนื้อร้อง
นั้น
ค่าน้ำนมเหรอ
ค่าน้ำนม
ตัวยังนอนเป
ขั้นมา
เนี่ย
ล แม่
ได้อยู่เสียงได้อยู่ได้อยู่
เราเฝ้าโอละเ
มันไม่เหมือนตอนเด็กๆ
พี่ไม่ต้องร้องอะไรให้น้องร้องเองมันจะเข้าคีย์มากกว่า
อ่าได้ได้แล้ว
น้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ อะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่า น้ำนม ควรคิดพินิจให้ ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไร สม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอก ผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูก ดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ ฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่า แผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่ เอ๋ย
เพราะจังเลย
ครับ
โอ้ลุงเอสตบมือหน่อย ลุงเอสตบมือหน่อยสิเวลามีมารยาทหน่อย มีมารยาทในสังคมหน่อยเขาร้องเพลง
กดขอบผิดนะครับ
ปึ้งปึ้งโป๊ะ
ให้ฟัง เฮ้ยแต่เจมให้พี่เอาไอ้เจมมาเล่นเนี่ย ให้เจมมาเล่นของน่าจะเอาเพลงต่อไปครับ เพลงแรกผ่านไปนะครับจากวงดุริยางค์ทหารบกปีหนึ่ง
เพลงแรกผ่านไป เพลงสองเพลงสามค่อยๆผ่าน
โอ้พอพอพอ
ผ่านไปเอาพ่อพ่อร้องไหมครับเดี๋ยวเล่นให้
ไป คืนนี้คง
สดินเล่นเป็นเหรอ
ไม่ต่ำกว่าสิบ
ดินเป็ด
สดินเล่นสดินได้เหรอ
แน่นอน
ดินใดตีดินที่เขาไก่ดินตลอดเอ้ยร้องตลอด
อ่ะลองอ่ะพอจะโซ่ฝรั่งเศสมึงดู
เออ เบอร์โชว์โซ่โซ่ฝรั่งเสียง
โอ้ ย ค่อยค่อยก็นึกว่าอยู่กับกาฬสินธุ์เนี่ยดิ
เขาเขาเขาคุยกันภาษาอะไรกันเลยอ่ะ
อืมอืม ค่อยก็นึกว่าอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยนี่
มันชื่อเพลงอะไรนะครับ
มือปืน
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 ท่อนฮุก